สวัสดีค่ะทุกคนตั๊กนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ ก็เวลาก็เกือบหกโมงเย็นและกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ คิดถึง YouTube มากเลย ตั๊กก็เลยจับกล้องแล้วก็มานั่งคุยกับทุกคนดีกว่านะคะ วันนี้เรามาเป็นแบบแนวเล่าเรื่องด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นตามคอนเทนต์ด้านล่างเลยค่ะ ก็อย่างที่ตั๊กเคยบอกว่าคลิปก่อนหน้านู้นอ่ะ ไม่แน่ใจคลิปไหนสักคลิปว่าที่ตั๊กเคยพูดว่าตั๊กเป็นสาวโรงงานนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาพูดในหัวข้อคอนเทนต์ด้านล่างก็คือ ทำไมถึงทำงานเป็นสาวโรงงานนะคะ ทำไมถึงไม่อยาก เอ้ย ทำไมถึงไม่ไปทำอาชีพอื่น มันมีที่มายังไงนะคะ ทุกคน วันนี้ตั๊กก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังถือว่ามาคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ แก้เหงาอ่ะ ก็เท้าความก่อนนะคะ ทุกคนตั๊กเนี่ยเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นคนศรีสะเกษโดยกำเนิดเลย เอ้ย โดยกำเนิดเลย อ่า พ่อแม่ก็เป็นคนศรีสะเกษนะคะ เรียนจบที่ศรีสะเกษเอง ตอนนั้นก็อายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆค่ะทุกคน อันนี้มาแชร์ประสบการณ์การทำงานของ ของเราเนาะ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยตั๊กเรียนจบแล้ว ตอนนั้นเรียนจบปุ๊บตั๊กก็หางานทำเลยค่ะทุกคนไม่ได้พักเลยอะคือไม่ได้พักแบบคิดจะหาไปทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่เราคิดตอนแรกคือเราอยากได้ตังค์เราก็แบบตะเวนหาแถวบ้านเราก่อนเลยแถวบ้านที่เราอยู่อะค่ะ ก็ไปได้งานขายรถนะคะ อยู่ที่ตัวอำเภอ เออ ตอนนั้นก็ได้งานขายรถก็ถือว่าอู้มันหรูมากแล้วนะ มันดีมากแล้วนะสำหรับตอนนั้นน่ะ ก็ทำงานค่ะทุกคน ทำงานขายรถ ทำหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะอุ้ยอย่าว่าหลายเดือนเหอะ เป็นปีมั้ง ทำนานมากๆเลยค่ะ ก็เลย พอทำไปพักหนึ่งนะคะ ทุกคน มันมีความรู้สึกแบบ ฉันต้องหาเงินได้เยอะกว่านี้สิ ฉันต้องทำได้มากกว่านี้สิ ตั๊กก็เลยแบบหาเรื่อง ไม่ใช่หาเรื่องหรอก <laughs> ก็เคยคิดว่าเราต้องออกไปเพื่อให้ได้เงินเยอะกว่านี้ เรายังเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความคิดเด็กๆนะคะ ตอนนั้นน่ะ ตั๊กก็เลย <laughs> คิดว่าถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปที่กรุงเทพค่ะทุกคน <laughs> เป็นความคิดเด็กมากตอนนั้นน่ะ เป็นแบบความคิดแบบขยายปีกตัวเองเลยอะ คือต้องบินอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะต้องเดินตามหาความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ตั๊กก็เลยตัดสินใจจะมาทำงานที่กรุงเทพนะคะ ตอนนั้น ก็ไปขอพ่อขอแม่ ตอนแรกพ่อแม่เขาก็ไม่อยากให้มาหรอกค่ะ เป็นห่วงนะคะ เพราะว่าตัวผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะ จะไปอยู่ยังไงอ่ะ จะไปกินยังไง นอนที่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่รู้ว่าจะไปหาใคร ยังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนนะคะ ทุกคน ไม่ได้มีแบบญาติพี่น้องแผนพาไปทำที่ไหนอย่างนี้นะ แต่ก็แกก็ยอมอะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวตั๊กเองอะ ตั๊กมีประสบการณ์ที่เคยมาฝึกงานนะคะ ที่โรงเรียนค่ะ เขาให้มาฝึกงานที่กรุงเทพตั้งแต่เป็นสาวๆเด็กๆเลยอะ ช่วงสิบกว่าค่ะทุกคน ก็เคยเข้ากรุงเทพแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตั๊กก็เลยอ่ะลองดู ก็ลาออกจากบริษัทขายรถนะคะ มาทำงานที่กรุงเทพ มาถึงเนี่ยก็ไปหาเพื่อนก่อนเลยค่ะ เพื่อนตั๊กเองนะ ก็ตะเวนสมัครงานนะตอนนั้นเลยอะทุกคน ได้งานที่แรกนะคะ ก็จะเป็นโรงงานค่ะทุกคน ที่แรกของตั๊กก็คือโรงงานประกอบรถมอเตอร์ไซค์ชื่อดังของประเทศเราเลยอะ อยู่ที่นิคมลาดกระบังนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นใช่ใช่ ก็ทุกคนเอ้ย ปัญหาของตั๊กเองก็คือเราทำงานเด็กมากจนเราไม่รู้ว่าเราทำงานได้เงินวันละกี่บาท เขามีสวัสดิการอะไรมั่ง อ่า ตัวเองจะเป็นพนักงานประจำหรือชั่วคราว อันนี้ไม่รู้เลยค่ะทุกคน <laughs> คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ แล้วตอนนั้นจำได้ขำมาก เขารับพนักงานที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ตอนนั้นตั๊กตัวเล็กนะคะ คือ คือตั๊กตัวไม่สูงอะ ตั๊กก็พยายามเขย่งอะค่ะทุกคน เขย่งแบบให้ความสูงมันถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดอะ เออ แล้วเออ ก็ได้งานจริงๆ เพราะเรา เราก็สูงเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเล็กอะค่ะ ตอนนั้นอะ เออ ก็ได้งานไป ก็ผ่านอะค่ะ ทุกคนก็เข้าไปที่บริษัททำงาน เขาจะเป็นระบบโรงงานจริงๆเลยนะ คือแบบโรงงานใหญ่มากๆ พนักงานเยอะมากๆ ผู้ชายผู้หญิงเยอะๆ พอๆกันเลยอะ ก็จะมีกะหลายๆกะนะคะ คือกะทำงานอะ แล้วมันมีอยู่ช่วงนึงตั๊กได้งานทำเป็นกะบ่ายค่ะทุกคน เข้างานบ่าย แล้วมันเลิกงานตีสอง เออ แล้วตั๊กก็ต้องเดินเข้าซอยคนเดียวอะค่ะ ตอนนั้นเช่าห้องแล้วนะคะ พอรู้ว่าตัวเองได้งานก็เริ่มหาห้องเช่าห้องเล็กๆค่ะทุกคน ตั๊กก็หาห้องเช่าห้องเล็กๆอยู่คนเดียวเนาะ ก็ต้องเดินเข้าซอยทุกคืนทุกคืน มันมีคืนนึงอะ มันมีความคิดตึงบอกว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้วะ นี่คือแบบเราลาออกจากงาน ห่างพ่อห่างแม่มาอยู่แบบนี้หรอ มาเดินเข้าซอยเปลี่ยวๆคนเดียวเนี่ย ไม่รู้ว่าคนเมาคนบ้าอะไร มิจฉาชีพอะไรจะมาทำร้ายหรอ คือแบบมันมีความรู้สึกกลัวมากค่ะตอนนั้นน่ะ ตั๊กก็เลยแบบ เฮ้ย ถ้ามันไม่โอเคเราก็ลาออกดีกว่ามั้ง อะไรอย่างเงี้ย ตั๊กก็เลยลาออกเลยค่ะทุกคน ตอนนั้น ที่หาห้องได้ก็คือเป็นความอุปการะของพี่ชายคนหนึ่งด้วยนะคะ ที่ช่วยหาห้องให้ตั๊กอะเออนะก็ขอบคุณเขามากที่แบบช่วยหาที่พักพิงให้ตั๊กตอนนั้นอะ ก็ลาออกจาก Honda ค่ะทุกคน เอ้ย เว้ย ก็ลาออกจากบริษัทเนี้ยอืม อุตส่าห์จะไม่พูดมันหลุดปาก ทีนี้พอลาออกแล้วนะคะทุกคนก็เออมันก็สบายใจแหละ เราก็ไม่หยุดพักนะ ตั๊กก็หางานต่อเลย ที่ที่สองนะคะ ก็เป็นโรงงานอีกแล้ว เป็นโรงประกอบอ่าแหนบรถยนต์นะคะ สปริง พูดได้มั้งอันเนี้ย เอ็น เอช เค ค่ะ เอ็น เอช เค Welco นะคะ เป็นโรงงานที่แบบทำสปริงรถยนต์แล้วก็ทำแหนบรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นก็เด็กเหมือนกันน่ะ คือแบบอะไรวะ ไม่รู้ว่าเขาให้ตังกี่บาท <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าสวัสดิการเขามีอะไรมั่งรู้แต่ว่า ตอนนั้นคนมาสมัครเยอะมากๆค่ะทุกคน เขาก็ให้สอบ สอบข้อเขียนภาษาอังกฤษโหมดที่เป็นปัญหานะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ สอบเลขมั้ง เออ สอบอะไรสักอย่างข้อเขียนเนี่ยค่ะ แต่ก็สอบสอบสอบ สอบได้เว้ย ก็ติด เอ็น เอช เค ก็ได้งานที่ เอ็น เอช เค Welco นะคะ ก็ทำนิคม Welco ทุกคนเอ้ย สุดๆ คือเกิดมาไม่รู้ว่าการทำงานเป็นอย่างเงี้ย ตั๊กทำงานเกี่ยวกับส่องกล้องค่ะ ส่องกล้องดูชิ้นงานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำไม่ได้แล้วมันทำงานสั้นมาก ก็ส่องกล้องไป ส่องไปแล้วมันเวียนหัว ส่องไปเวียนหัวไป เวียนหัวแล้วก็อ้วก อ้วกทุกชั่วโมงอะค่ะทุกคน พออ้วกเสร็จเข้ามาส่องกล้อง อ้าว อ้วกอีกแล้ว คือเราเวียนหัว เรา เราเมากล้องอะพูดง่ายๆเหอะ ทีนี้หัวหน้าเขาก็เลยแบบถาม เออ ตั๊กโอเคเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไหวไหม โอเคไหม วันนั้นมานะคะ ตั๊กก็เลยกลับมาถึงบ้านอะ มัน เราจะต้องไปแบบอ้วกแล้วกลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆอะ มันไม่ไหวนะ อย่างเงี้ย ตั๊กก็เลยตัดสินใจ <laughs> ลาออกอีกแล้วค่ะ ทำได้สองอาทิตย์ทุกคน สองอาทิตย์แต่ว่าได้ ได้ตังค์นะตอนนั้นนะ เขาเอาสลิปเงินเดือนมาให้ โอ้โห เอ็น เอช เค เงินดีมาก ฉันทำแค่สองอาทิตย์ทำไมมันได้ตังค์เยอะขนาดนี้วะ ตอนนั้นคิดอะ คือตอนเนี้ยมาทำงานปัจจุบันก็มีสองกล้องแล้วก็ไม่เมาแล้วด้วยนี่ถ้ามี เอ็น เอช เค อยู่แถวๆเนี้ยก็อาจจะแบบสมัครก็ได้นะ แต่เออ มัน มัน มันดีอะ เงิน เงินเขาดีมากๆเลยค่ะ ตั๊กทำแค่สองอาทิตย์เองนะทุกคน ตั๊กรู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยลาออกไป คือใครเขาจะมองว่าเราไม่ทนอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปสนใจนะ ถ้ามันยิ่งเกี่ยวกับแบบสุขภาพของเราอะ ถ้าเราทำงานแล้วสุขภาพเรามันย่ำแย่อะ จะมาอ้วกมาอะไรอย่างเงี้ย เมากงเมากล้องปวดหัวอย่างเงี้ย ลาออกไปเลยนะคะ ลาออกไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครจะบอกว่าทำงานไม่ทน เดี๋ยวจุดๆนึงเราจะหาเจอเองว่าเราจะทนในแบบไหนเนาะ จะทำได้ในแบบไหน ทีนี้ผ่านไปแล้วสองที่ใช่ไหมคะ ที่ที่สามตักพอตักลาออกจาก เอ็น เอช เค ใช่ไหม ตักก็ตะเวนหางานต่อเลยไม่ได้พักอะ ก็ไปได้ร้านขายของวัสดุก่อสร้างค่ะ <laughs> อยู่ที่สวัสดิ์ เอ้ย อยู่ที่สมุทรปราการค่ะทุกคน อันนี้ตักไม่เคยพูดบอกใครเลยอะ ไม่เคยพูดแม้กระทั่งบอกพ่อแม่ว่าตักทำงานที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะทุกคน ก็ไม่ต้องสอบอะไรนะ ที่ที่ตรงเนี้ย ก็คือถ้าเขาถามว่าทำคอมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตักก็บอกตักทำได้ ตักทำได้ทุกอย่างแหละอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้ออกบินออกอะไรให้สำหรับคนมาซื้อวัสดุก่อสร้างอะค่ะ ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนั้นที่ตักทำร้านวัสดุก่อสร้างอะคือตักทำรอบริษัทใหญ่ๆที่รอเรียกเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไปก่อนไม่งั้นมันไม่มีตังค์อะมันจะอยู่แบบเฉยๆไม่ได้อะค่ะ ตักก็เลยทำได้ประมาณเดือนหนึ่งมั้งคะทุกคน แล้วก็มีที่ที่สี่คือโรงพยาบาลบางนาห้าเขาเรียกตั๊กไปทำงานเออก็เลยต้องลาออกจากร้านวัสดุก่อสร้างมาที่ที่สี่ค่ะ ก็คือที่โรงพยาบาลบางนาห้านะคะ อันนี้ต้องขอบคุณเลยโรงพยาบาลบางนาห้าให้เงินให้งานตั๊กมาหลายปีมากๆประมาณอุ้ยหลายปีอยู่นะ สองสาม ปีได้อยู่นะ ก็ทำงานที่โรงพยาบาลบางนาห้าค่ะทุกคน ก็เข้ามาเป็นพนักงาน ทำเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์หลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ มีพี่ๆที่เป็นพยาบาล พี่ๆคุณหมอเนี่ยเอ็นดูก็ดีมากเลยอะตอนนั้นอะทีนี้ทำมาได้ประมาณ สองสาม ปีค่ะ มันก็เกิดจุดเปลี่ยนนะคะทุกคนก็คือตั๊กอะมีแฟนนะคะ ตอนนั้นอะไม่ใช่ตอนนั้นสิ ตั๊กมีแฟนตั้งแต่ตั๊กเรียนอยู่ด้วยซ้ำ เรียนอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ แต่แฟนของตั๊กเนี่ยเขาเรียนด้วยทำงานด้วยที่กรุงเทพนะคะ เขาก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ตั๊กมีแฟนก็พยายามแบบหางาน เขาก็พยายามหางานให้มาอยู่ใกล้ๆกัน ได้อยู่ใกล้ๆกันกับเรามากขึ้น มันจะได้ไม่ ไม่อยู่ไม่ไกลกันมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาได้บริษัทประกอบรถยนต์รายยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยเลยแหละ เขาก็ทำอยู่ตรงนี้ ทีนี้วันหนึ่งเขามาบอกว่าที่บริษัทเขาอ่ะจะส่งเขาไปประจำที่นิคมเกตเวย์ซิตี้ฉะเชิงเทรานะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันมีความรู้สึกว่างๆนะ ในหัวมันก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ วันหนึ่งเขาก็ไปค่ะทุกคน ก็ออกไปอยู่ที่นิคมเกตเวย์ฉะเชิงเทราเนี่ยที่ปัจจุบันที่อยู่นะคะ แล้วก็ไปประมาณเกือบปีหนึ่งอะระหว่างนั้นน่ะตั๊กก็มีความคิดว่าเอาแล้วแล้วมันจะยังไงต่ออะ มันจะห่างกันอยู่อย่างนี้เหรอเขาจะอยู่ที่นู่นแล้วเราจะอยู่ที่นี่เหรอมันมันไกลเกินหรือเปล่าเขาอยู่ที่ เอ่อฉะเชิงเทราเราอยู่ที่สมุทรปราการอย่างเงี้ยเหรอแล้วแล้วแล้วมันจะยังไงต่ออะค่ะ ก็ ตอนที่เขาจะไปอ่ะก็บอกให้เขาไปอยู่นะคือแบบไปเออไปเลยเขาเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าเนาะเราจะมารั้งให้เขาลาออกแล้วมาอยู่กับเราที่โรงพยาบาลบางนาห้ามาอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ตั๊กก็เลยตัดสินใจให้เขาไป ไประหว่างที่เขาไปอะทุกคนตั๊กก็สมัครงานในจ็อบไทยอะค่ะบริษัทหางานอะ คือสมัครสมัครสมัครทิ้งที่นิคมเกตเวย์ซิตี้อย่างเดียวเลยนะ <laughs> แฮดมากค่ะทุกคนตอนนั้นอะ ไม่ใช่หรอกเราอยากรักษาความสัมพันธ์มากกว่าให้มันอยู่แบบใกล้ๆกันดีกว่าขี้เกียจแบบ เออมันอยู่ใกล้ดีกว่าอยู่ไกลเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มีวันนึง มีโทรศัพท์มาค่ะทุกคน โทรศัพท์มาจากบริษัทโดวะพรีซิชั่นค่ะ ตอนนั้นเราดีใจมากๆอุ้ยมี เฮ้ยเรามีบริษัทโทรมาหาเราแล้วเขาบอกคุณสุนทรีเนี่ยให้คุณมาสัมภาษณ์งานนะคะเป็นบริษัทเปิดใหม่ ยังไม่มีพนักงานเลยมีพนักงานแค่คนเดียวและตั๊กถ้าได้ก็คือคนที่สอง ตั๊กก็เอาซี่ใช่ไหม เพื่อความก้าวหน้าของตัวเราเองใครจะไม่เลือกใช่ไหมคะบริษัทแบบเพิ่งเปิดใหม่อ่ะเออ ตั๊กก็ตัดสินใจเลยค่ะเขาเรียกสัมภาษณ์งานนะคะตอนนั้นเขายังไม่ได้เอาตั๊กนะ เขาเรียกมาสัมภาษณ์ก่อนตั๊กก็เลยแบบ ตกลงไปเลยค่ะทุกคนก็เดินทางมาฉะเชิงเทรานะคะ เพื่อมาสัมภาษณ์งานค่ะ พอมาถึงอ่ะเดินเข้าบริษัท ที่ที่ตั๊กจากบ้านมานี่มันที่ที่เท่าไหร่แล้วอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ที่ทำอ่ะคือที่ที่ห้านะคะทุกคน ที่ที่ห้าเนี่ยพอตั๊กเดินเข้าไปในบริษัทอ่ะตั๊กมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย ตรงนี้แหละทำไมฉันรู้สึกว่าตรงเนี้ยฉันจะอยู่ได้ฉันจะทำได้นานวะอะไรอย่างเงี้ยหรือมันมีกำลังใจแบบว่า ได้มาอยู่ใกล้ทุกคนรู้ไหมคะบริษัทที่แบบตั๊กมาสัมภาษณ์งานกับบริษัทแฟนตั๊กมันอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดเลยอะคือแบบแค่เรารู้ว่าเราจะได้มาอยู่เขตใกล้ๆกันนะมันก็ดีใจแล้วแต่บริษัทมันอยู่อย่างเงี้ย เออ แค่ข้ามรั้วก็ถึงอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆเลยก็คือยังไม่ได้งานนะแต่ดีใจรอแล้วอะตอนนั้นอะ ทีเนี้ยพอเดินเข้าไปเรามีความรู้สึกว่าเราชอบที่นี่แล้วก็เราน่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งตั๊กนะคะเขาเป็นสาวโรงงานอะ เป็น โรงงานผลิต part ประกอบเอ้ยชิ้นส่วนรถยนต์นะคะแต่ขอไม่บอกรายละเอียดนะคะเพราะมันพูดไม่ได้มันเป็นความลับภายในอะเนาะ ก็ สัมภาษณ์งานเขาจะมีผู้หญิงอีกคนนึงกับตั๊กคนนึงสองคนที่เขามาให้สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์งานในตำแหน่งตั๊กอะนะ ผู้หญิงคนนั้นก็จะแบบตัวสูงแล้วก็หุ่นแบบเนี้ยค่ะ โอ้หุ่นดีมากเซ็กซี่แล้วก็แบบ ดูท่าทางเขาจะเรียนเรียนจบสูงด้วยนะ เออเราก็แบบ เอาวะ ใจดีสู้เสือยังไงเราก็แบบเอาความถึกความทนเราเข้าดีกว่าเขาต้องมองเห็นบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเป็นคนถึกทนอดทนขนาดไหนอะค่ะทุกคน ตั๊กก็เลย เขาเขาให้สอบนะคะที่โรงงานไม่ใช่ว่ามันจะเข้าได้ง่ายๆนะทุกคนนะมันต้องสอบทุกที่เลยนะ ไม่มีบริษัทไหนเขาให้คุณเข้าแบบ สมัครงานแล้วเข้าไปเลยยกเว้น เป็น แรงงานต่างด้าวอย่างนี้ต้องสอบไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาก็เอาข้อสอบมาให้ตักทำกับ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 ผู้หญิงคนนั้นอะข้อสอบก็จะเป็นการเขียนแบบเรขาคณิต การคิดเลขภาษาอังกฤษความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอบสอบสอบทั้งสองคนตักก็สอบผ่านโอเคได้ถึงขั้นสัมภาษณ์งาน สัมภาษณ์เขาก็จะเรียกสัมภาษณ์ทีละคนนะคะตำแหน่งตักตอนนั้นอะ ผู้หญิงคนนั้นได้เข้าไปก่อน เขาก็สัมภาษณ์เสร็จ นานพอควรอยู่อะเขาก็ออกมาแล้วก็ถึงคิวตักเข้าไป คนที่สัมภาษณ์งานเป็นเจ้านายญี่ปุ่นค่ะเป็นเป็นคนญี่ปุ่นพร้อมกับล่ามมาอีกหนึ่งคนนะคะ ระหว่างที่ตักนั่งสัมภาษณ์งานนะคือแบบ เราเรามองเจ้านายญี่ปุ่นอะเขาเขา enjoy กับเรามากเลยอะเขาหัวเราะแบบเอิร์กอาร์กตลอดที่เราพูดให้เขาฟังก็เหมือนที่ตักพูดให้ทุกคนฟังอย่างเงี้ยแหละค่ะตักเล่าอย่างเงี้ยแหละให้ให้แกฟังว่ามีประสบการณ์ด้านการทำงานมาแบบไหน เขายิ่งแปลกใจที่ตักมาจากโรงพยาบาลนะคะทุกคน อืม แต่เขา เขาเหมือน enjoy เขารู้สึกมีความสุข เขาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เนาะทีนี้เราก็กระยิมกระย่องในใจแล้ว ทีนี้ค่ะทุกคนเขาพูดว่า เออเขาอะอยากได้เราอะมาร่วมงานกับเขานะคือเขาพูดณตรงนั้นเลยนะคะปกติการทำงานอะถ้ามีสัมภาษณ์เทียบเคียงอะเขาจะโทรกลับไปเลือกใช่ไหมว่า ผมจะเอาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาคนนี้ให้มาเริ่มงานได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กับตั๊กเนี่ยเขาเลือกเลยค่ะเขาเลือกห้องณตรงนั้นเลยว่า เขาอยากได้ตั๊กมาร่วมงานกับเขานะอยากได้คุณมาร่วมงานกับผม ที่บริษัท ตรงเนี้ย ตั๊กก็ดูดีใจมากคือแบบได้งานอีกแล้วได้งานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือดีใจมากๆเลยค่ะก็ตอบตกลงไปเลยแต่ว่าบอกเขาไปว่า ฉันน่ะยังมาทำงานกับคุณไม่ได้นะเพราะฉันยังไม่ได้ลาออกจากที่เก่า ตั๊กยังไม่ได้ลาออกจากโรงพยาบาลบางนาห้านะคะตอนนั้นตั๊กบอกว่าตั๊กขอเวลาเดือนนึงเดี๋ยวตั๊กขอไปเคลียร์งานที่โรงพยาบาลบางนาห้าไปเคลียร์งานต่องานก่อน เดี๋ยวก็จะกลับมาทำงานที่นี่นะคะตั๊กก็ กลับไปที่สมุทรปราการค่ะทุกคนไปทำงานเดือนนึง ที่โรงพยาบาลบางนาห้าเคลียร์งานมอบงานส่งต่องานให้พี่ๆให้เพื่อนที่ทำงานเก่าเนาะ แล้วก็กลับมาที่ โรงงานแล้วก็ทำงานได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะทุกคน หกปีจะเข้าเจ็ดปีแล้วค่ะ <laughs> ก็รู้สึกแบบ เออเราอยู่ตรงนี้ได้จริงๆเว้ยจากเข้าปีที่เจ็ดนี้แหละ เรารู้สึกแบบ ทำเออมันมันมีความรู้สึกแบบมันไม่ใช่ระบบโรงงานจ๋านะคะบริษัทที่ตักทำอะโรงงานที่ตักทำมันเป็นโรงงานแบบเหมือนอยู่กันแบบพี่แบบน้องอะค่ะมีพนักงานทั้งหมด ร้อยกว่าคนนะคะ เป็นผู้ชายเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งอืมผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่กันแบบพี่แบบน้องอะ ไม่ใช่พี่น้องแทงข้างหลังกันนะคะ <laughs> ไม่เอา ก็มีมันมีความเป็นระบบแต่มันไม่ระบบจนเรารู้สึกอึดอัดนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้ตักแบบอยู่ที่นี่ได้อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเป็นสาวโรงงานเพราะเราสบายใจในการทำตรงนี้แล้วก็ พี่ๆอะค่ะที่ทำงานเขาก็น่ารักมากเลยอะ เออ จนตอนนี้ซีกับเจเจทั้งโรงงานไปหมดแล้วอะ อันนี้คือเหตุผลนะคะเหตุผล ที่ตักทำงานโรงงานก็คือตัก อยากมาอยู่ใกล้ครอบครัวแล้วก็ งานโรงงานมัน ไม่ใช่ว่ามันแย่หรือมันไม่มีศักดิ์ศรีนะคะมันเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรี เอ่ออาชีพไหนก็มีศักดิ์ศรีนะคะทุกคนเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะไม่ใช่ว่าไม่มีเกียรติเนาะอาชีพไหนก็มีเกียรติ ที่โรงงานเขาก็จะมีสวัสดิการหลายอย่างเลยนะถ้าใครยังไม่เคยทำอันนี้ตักจะเล่าให้ฟัง เขาก็จะมีสวัสดิการหลายอย่างอย่างตัวตักเองเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะคะก็คือช่วงช่วงที่มาก็ทดลองงานสามเดือนเขาไม่ได้ตอบตกลงจะเอาเราเลยนะเขาก็ทดลองงานก่อนว่าเราจะสามารถทำงานให้เขาได้หรือเปล่าแต่ก็ผ่านโปรที่ สามเดือนค่ะทุกคนก็ เป็นพนักงานเงินเดือนกินเงินเดือนนะคะมีเบี้ยขยันค่าอาหารค่า น้ำมันค่าบ้านค่า รักษาพยาบาลตัวเรามีชุดยูนิฟอร์มให้ฟรี อะไรอีกอะมีเงินวันเกิด มีโบนัสประจำปีก้อนโตเลยช่วงปีใหม่คือแบบเนี่ย คือใครจะบอกว่าเอ้ยทำงานโรงงานไม่มีเกียรติเอออันนี้คุณพูดไปเลยจริงๆว่ามัน มันพอสำหรับเลี้ยง ครอบครัวครอบครัวเราได้เลยถ้าเรารู้จักเก็บเนาะทุกคนเนาะตั๊กก็เลยเลือกทำงานโรงงานค่ะตอนนี้ยังไม่มีแบบ แพลนจะทำอาชีพอื่นนะคะก็พยายามเก็บเงินไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะตั๊กอยากมี มินิมาร์ทอยู่ที่บ้านของตัวเองอะค่ะอันนี้คือความฝันของตั๊กเลยแหละ ถามว่าอยากทำอาชีพอื่นไหมก็อยากทำ เป็นร้านมินิมาร์ทนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> ไม่มีวี่แววอ่ะก็เลยทำงานที่โรงงานมันก็อยู่ได้อ่ะมันก็มีความสุขดีเหมือนกันค่ะทุกคน ก็สวัสดิการมันก็ไม่แย่เลยอ่ะ เทียบกับบริษัทอื่นเขาอาจจะได้เยอะกว่าแต่ว่าตั๊กก็พอใจที่จะแบบอยู่อยู่ที่นี่เพราะว่ามันอยู่ได้แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย สนุกสนาน มีมีท่องเที่ยวประจำปีให้ด้วยนะคะ ที่บริษัทอะตั๊กอยู่มาหกปีกว่าเกือบเจ็ดปีเนี่ยเนาะ ตั๊กได้เที่ยวทุกปีเลยอะ <laughs> คือแบบอู้เที่ยวเที่ยวกันมันมาก เที่ยวกินเจ้านายเลี้ยงคือแบบสุดๆเลยอะที่เนี่ย โอ้ยเรารู้สึกโชคดีมาก แล้วก็ที่สำคัญหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ตั๊กก็เลยเลือกจะเป็นสาวโรงงานจนถึงทุกวันนี้สาวฉันทนาค่ะ ไม่ต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มสวยอะไร แต่ว่าเราก็เป็นในแบบของเรานะคะ ชุดไม่ต้องซื้อประหยัดดีนะคะทุกคน เป็นชุดพนักงานให้ที่เป็นชุดแบบฟอร์มของโรงงานนั่นแหละ เราก็ไม่ต้องซื้อชุดไปแล้วหนึ่งเปาะใช่ไหม อันนี้ก็คือข้อดีของสาวโรงงานแหละ แล้วก็มีอย่างอื่นก็เก็บเก็บเก็บตังค์จากไม่เคยมีรถตอนนี้ตั๊กก็มีรถแล้วนะคะ จากไม่เคยมีบ้านตอนนี้ตั๊กก็กำลังคิดจะทำบ้าน อืม อันนี้ก็มาจากคำว่าสาวโรงงานล้วนๆนะคะทุกคน ส่วนอาชีพอื่นที่ยังอยากทำอยู่ไหม ก็เนี่ยแหละค่ะ ยูทูบเบอร์ค่ะทุกคน <laughs> ยูทูบเบอร์ร้อย subscribe ของตั๊ก ซึ่งตั๊กก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดติดตามให้ตั๊ก ตั๊กก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆเลยค่ะ อืม ก็หวังว่าอยากจะผ่านกฎ YouTube ก็คือผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ชั่วโมงการรับชม สี่พัน ชั่วโมงเร็วๆ เหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆเขาบ้างเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำได้แค่เดือนกว่าๆกับสองเดือนที่จริงจังกับการทำคลิปอะค่ะ ก็น่าจะทำเป็นสาวโรงงานต่อไปเนี่ยแหละเป็นอาชีพหลัก แล้วก็อาชีพรองก็คือยูทูบเบอร์ของทุกคนนี่เองนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาเล่าเกี่ยวกับทำไมถึงได้อยากทำงานเป็นสาวโรงงาน เพราะว่าสวัสดิการมันดีค่ะทุกคน แล้วก็มันเลี้ยงครอบครัวเราได้ มันทำให้ตั๊กได้มาอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวของตั๊กเองนะคะ ครอบครัวก็คือแฟนนะ ส่วนพ่อแม่ก็คืออยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนเดิม เราก็ได้เงินได้ทองจากบริษัทตรงนี้เนี่ยแหละ โรงงานตรงนี้แหละ ส่งไปจุนเจือที่บ้านทุกๆเดือนนะคะ ตั๊กจำได้ว่าตั๊ก ตั๊กเรียนจบ ตั๊กทำงานปุ๊บ ตั๊กเริ่มให้พ่อแม่เลยอะตั๊กเริ่มให้เงินพ่อแม่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีเดือนไหนไม่ให้นะคะ มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อยค่ะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้มีให้มาก ก็มีให้ประมาณนึงนะคะ ที่เราแบบหาได้อะค่ะทุกคน อันนี้ก็คือข้อดีของการเป็นสาวโรงงาน เดี๋ยววันหลังตั๊กจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าสาวโรงงานเขาอยู่กันข้างในอ่ะ เขาอยู่กันแบบไหน เขาเอออยู่กินมีอะไรสนุกสนานข้างในกันแบบไหน เดี๋ยววันหลังตั๊กมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสาวโรงงานคร่าวๆให้ฟังนะคะทุกคน อายุแค่ยี่สิบกว่าๆแต่ว่าชีวิตโคตรโลดโผนมากเลยอะ คือแบบดีแบบมีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งแบบพ่อแม่ยังไม่เคยรู้ว่า เออ ตั๊กผ่านอะไรมามั่งหลายๆอย่าง น่ากลัวร้องไห้เสียใจดีใจมีหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มารับรู้ด้วยกันนะคะ อาชีพสาวโรงงานก็ไม่ได้แย่ค่ะ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะ ทุกคน คนเรียนจบสูงๆมาทำเยอะแยะเลยค่ะ จริงๆนะอันเนี้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมวันนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ YouTube ช่องของตั๊กด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อาจจะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าสนุกๆแก้เหงามาคุยกับทุกคนอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย